อ้าวสวัสดีครับ เดี๋ยวให้เค้กนะครับ มาแนะนำนะครับว่าที่นามีต้นอะไรบ้างครับ เอานำไปเลย มีต้นอะไรบ้างครับ
ต้นอันนี้ก็ต้นปอเทืองนะครับ
โอเคครับ โอ้โห ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ต้นกล้วยนะครับน่าจะมีหลายอันหน่อยนะครับ
อ๋อ มีหลายต้นครับ มีหลายต้น
แล้วควายเดี๋ยวครับก็เลี้ยงน่าจะมี7ตัวนะครับ
<laughs> อ๋อ มี7ตัวนะครับ มีตัวผู้กี่ตัวนะครับ
ตัวผู้ประมาณ2ตัวครับ
อ๋อ ตัวผู้ประมาณ2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเมียอีกกี่ตัวครับ
5ตัวครับ
อ๋อ ตัวเมีย5ตัวนะครับ
แล้วก็มีต้นมะม่วงอยู่1ต้นนะครับ
อ๋อ ต้นมะม่วงอยู่1ต้น ต้นมะม่วงอะไรครับเนี่ย
มะม่วง
รู้ไหมครับ
ธรรมดาเลยมั้ง
<laughs> แล้วใครเป็นคนปลูกไว้ครับ
หญ้าครับ
อ๋อ ย่าเป็นคนปลูกไว้นะครับ โอ้โห
แล้วตรงที่มันเกิดตรงนี้มันอาจจะมีหญ้าด้วยนะ
มีหญ้านะครับ
มีหญ้าด้วยแล้วก็ ถั่วนะครับ
ถั่วใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ มีถั่ว เค้กช่วยไปขุดถั่วให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เฮ้ยมัน อันนี้ใครเป็นคนปลูกไว้นะครับเนี่ย
เนียน หญ้าครับ
อ๋อย่านะครับ ไหนคุณลองสาธิต ขุดถั่วให้สัก1ต้นสิครับ
ครับ
มาครับ มาดูวิธีการขุดนะครับของ เค้กกันนะครับ เงา เงา เฮ้ย ขุดดีๆ
ไป
โอ้โห มีแรงไหมครับคุณเนี่ย มีแรงไหมครับ ขุดดีๆสิครับ ขุดดีๆครับ ระวังโดนขานะครับ ขุดถั่วนะครับ ไม่ใช่ขุดขา <laughs> เอ้ย ถั่วออกหมดแล้ว จากนั้นเราก็ขุดนะครับ
ขุดไปเรื่อยๆ
โอ้โห ขุดไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ก็ดึงออก
ดึงครับ ยา
แล้วครับ
ได้แล้วครับ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ถั่วครับ
อ๋อ อันนี้ก็ถั่วนะครับ เม็ดถั่วอะไรครับ
ครับอันนี้เม็ดถั่วเลยดินติดมาด้วย
ถั่วลิอ๋อ ดินติดมาด้วยอ๋อ คุณจะกินดินด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ครับ เอาดินออกก่อน
<laughs> อ๋อ เอาดินออกก่อน โอเค อ๋อ สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ มีข้างในด้วยใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ ว้าว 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 สุดยอดเลยนะครับ ทีนี้เราต้องเอาอะไรออกนะครับเนี่ย
ดินครับ
อ๋อ ดินออกก่อน นี่คุณจะกินใบมันใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
<laughs> ไหนโชว์เลยครับโชว์กล้องนะครับ
อยากกินไหมครับอยากกินไหมครับเนี่ย
โอเค สุดยอดมากเลยครับ <laughs>
กินนะ
นี่ครับเอาไปต้มก่อนนะครับหรือกินสดๆคุณลองกินสดๆให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ครับ
คุณลองกินสดๆให้ดูหน่อยครับ
ก็ได้เลยครับ
แกะดิ
มา
ระวังขี้ดินนะครับ มันก็จะมีปนขี้ควายไปเล็กน้อยนะครับ แกะเอาดิ มีแรงไหมเนี่ย
ไ
โอเคโอเค คุณลองกินให้ โอ้โหคุณกินดีๆสิครับ
แล้ว ตอนนี้ก็ได้แล้วนะ
ไหน รสชาติเป็นไงครับ
ขม
<laughs> ยังไม่ผ่านการต้มใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคโอเค ทีนี้จะพาไปดูอะไรอีกครับ
ก็บ้านของเราครับ
อ๋อไป
ไปดูบ้านครับ
ดูป่ะ อ๋อไปดูเฮ้ยอันนี้มันมีต้นอะไรครับที่ควายมันกำลังเล่นอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าควายกำลังเล่นอะไรครับ
มันกำลังเล่นต้นยูคา
ไปดูกันครับไปดูกันครับเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ
มัน ต้นยูคานะครับ
ต้นยูคาแล้วครับ
ตรงนี้ก็จะมีหมา3ตัว
เอ้าคุณอันนี้
แล้วตรงนี้มันมานอนเล่น1 ตัว
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยต้นอะไรครับมันเล่นอะไรเนี่ย
ต้นยูคา
ต้นยูคายูคา
มันชอบทำอะไรเล่น
มันชอบทำอะไรเล่น
แล้วเชือกมันก็ขาดแล้วมันก็มาเล่น
เราสามารถออกทางนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อได้ใช่ไหม
คนอ้วนน่าจะออกไม่ได้
<laughs> ใครอ้วนครับ <laughs>
โอ้มันมีที่คนอ้วนออกด้วย
อ๋อโอเคเราออกไปทางนี้ดีกว่าครับเราต้องออกทางนี้ดีกว่าครับ มันมีต้นอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เฮ้ยมันมีควายด้วยนะครับ
<laughs>
อันนี้คือน้องของคุณใช่ไหมครับ
พฤศจิ
<laughs> ครับชื่ออะไรนะครับพฤศจิใช่ไหมครับ
เกิดปีพ.ศ. 2563
อ๋อปี63นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียครับน้องพฤศจิครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียนะครับ น้องสาวนะครับน้องสาว
อันนั้นก็เป็นตัวผู้
อันไหนครับ
เขายาวครับ
เขายาวอ๋อเขายาว
เขายาวตัวผู้เลย
ตัวเมียสิครับ เนี่ยครับตัวผู้เนี่ยต้องเป็นตัวนี้ อ่ะทีนี้คุณออกไปก่อนเลยครับ อ้าวแล้วผมจะออกยังไงครับเนี่ย
ข้ามตรงนี้ไงมันมีที่ว่างๆ
อ๋อ อ๋อโอเค คุณจับกล้องให้ผมหน่อยครับแป๊บหนึ่ง
ว้าย
แปลว่าผมไม่อ้วนมากใช่ไหมครับผมรอดได้
ใช่ ก็ได้
โอเคทีนี้เราเห็นต้นอะไรบ้างครับ
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นต้น ไผ่นะ
เป็นต้นไผ่ใช่ไหมครับ
ต้นไผ่นะ ใช่ครับ
โอ้โหแล้วทำไมคุณไม่กินนะครับคุณเป็นแพนด้าไม่ใช่เหรอครับ
<laughs>
มีต้นอะไรครับ ทีนี้ก็มาสำรวจนะครับ โดยเค้กพาทัวร์นะครับ
นี้เราก็จะมาพบกับก้อนหินนะครับ
อะไรครับ
ก้อนหินครับ
ก้อนหินเหรอครับอ้าวทำไมผมมองว่าเป็นก้อนดินครับ
ครับ ก็มันก้อนหินกับก้อนดินมันจะดูคล้ายๆกันนะครับ
<laughs> มันคล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคโอเค
ไปดู ต่อไปก็ต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กนะครับ
อะไรครับ
ต้นนี้คือต้นขี้เหล็กนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ยินครับผม
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นต้นขี้เหล็กนะครับ
ต้นขี้เหล็กไหนไหนมันมีต้นยังไงบ้างครับ ต้นขี้เหล็ก
นี่ครับเนี่ยถ้าเราจะเก็บเอาไปกินเนี่ยเราจะต้องเก็บใบอ่อนๆใช่ไหมครับ
นะครับ เก็บยังไงครับ สาธิตวิธีการเก็บหน่อยครับ
เนี่ยครับ เด็ดไปเรื่อยๆครับ ก็จะได้ครับ
ว้าวอันนี้ส่วนนี้ใช่ไหมครับ
ดี
ส่วนนี้ต้องเอาไปทำอะไรก่อนครับ
ต้มก่อนครับ
อ๋อ ไปต้มก่อน ไปต้มเสร็จแล้วก็สามารถไปทำแกงอะไรได้ครับ
ขี้เหล็กครับ
อ๋อ แกงขี้เหล็กนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นยูคาที่หักแล้วก็รวมต้นขี้เหล็กไปด้วยนะครับ
อ๋อ มันหักนะครับ
ครับแล้วมันก็แห้ง
แห้งนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
บ่อน้ำครับ
บ่อน้ำใช่ไหมครับ เราลงไปดูได้ไหมครับ
ลง ก็ไปดูได้ครับ
ไปดูได้ใช่ไหมครับ
แต่ห้ามลงไปตรงน้ำนะ
ทำไมนะครับ
มันจะมีงูครับ
อ๋อ มันจะมีงูนะครับ
ครับ แล้วตรงที่เห็นอยู่นี้ก็คือเสาไม้ครับ
เสาไม้นะครับ เสาไม้ไปทำอะไรครับเนี่ย
เอาไว้ไปสร้างบ้านทำอะไรต่างๆหรือเอาไว้ทำรั้วก็ได้ครับ
อ๋อ ไปทำรั้วนะครับ โอเค ดีมากเลยนะครับ เรามีคนรู้นะครับ แถนท้องถิ่นนะครับ เฮ้ย ไปไหน
ที่เราเห็นสีดำๆนี้ก็คือถนนนะครับ
อ๋อ ถนนนะครับ แต่ผมไม่อยากไปทางนั้นนะครับ
ไปทางไหนก็ได้ครับ
ไปทางไหนครับ
เดี๋ยวจะไปดูไก่แล้วกันนะครับ
โอเคครับ
เนี่ย
อันนี้รอบๆเรานี่จะมีต้นอะไรนะครับ ที่อยู่ข้างๆ
ต้นยูคา
ต้นยูคา
แล้วก็เสา ไม้
ครับ
แล้วก็รั้วเนี่ย
อืม
รั้วมา
ครับ
แล้วก็ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็มีต้นยูคาถ้าเดิน
เฮ้ย ผมเห็นอะไรบางอย่างอะครับ เราลงทางนี้ได้ไหมครับ เราลงไปดูแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
คุณนำทางเลยครับ
เห็ดขี้
ไหนครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เห็ดขี้
กินได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
กินแล้วเหม็นน่าดูเลย
เหรอ
ครับ
โอ้โห เหมือนอึ่งเลยนะเนี่ย เห็ดอะไรนะครับ
เห็ดขี้
เห็ดขี้
เห็ดขี้ของจริงเลย
อ๋อ ใช่ แล้วถ้ามันแก่ไปมันจะเป็นยังไงนะครับ
ถ้ามันแก่ไปมันก็จะเป็นผงๆถ้าเอาเขียวไปก็จะเป็นผงๆเลยครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เรามาพาเค้กพาทัวร์นะครับ โอ้โห
ตรงนี้ก็เป็น
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อครับ
เป็นบ่อใช่ไหมครับ
เนี่ย
อ้าว
เราจะมีทั้งหมด ประมาณ2ทางนะครับ ตรงนี้ทางที่1ตรงนู้นทางที่2นะครับ
อ๋อมีทางที่หนึ่งกับทางที่สองด้วยอ้าวแล้วทำไมมันไม่มีน้ำเลยครับเนี่ย
ตรงนี้มันน่าจะแห้งไปแล้วครับ
แห้งนะครับก็
ที่จริงมาจากฝนครับ
ถ้า ที่จริงมัน <laughs> ที่จริงมันจะฝนใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ฤดูร้อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเคเลยโอเคเลย
ขึ้นไปกัน
เฮ้ยตรงนู้นมันมีผักอะไรนะครับเขาเรียกว่าผักอะไรอะ
ผักปอง
ผัก <laughs> ผักบง
ผักบัว ผักบัว
<laughs> ผักตบชวานะครับใช่ไหม
ผักต้มสว่า
ผักตบชวานะครับนี่ก็
แล้วเราก็เจอมาอี
เจอมาอีก
กอันหนึ่งครับ
อันนี้ก็ต้นอะไรครับ
ต้น ขี้เหล็กครับ
อ๋อต้นขี้เหล็กเหมือนกัน โอเค นะครับสุดยอดเลย
ตรงนี้ก็ยูคานะครับ
อยู่คาเหมือนเดิมนะครับ
ยูคาเต็มเลย
เราเดินสามารถเลาะไปทางนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ แต่ต้องระวังงูหน่อยนะครับ
โอ้โหผมไม่กล้าไปเลยครับ
กลับไปได้ก็ได้ครับ
ไปได้ <laughs> ไปได้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวให้คุณเค้กนำทางนะครับ อันนี้คือรอยอะไรครับเนี่ย
ตรงนี้เป็นรอย ของเท้าของควายครับ
อ๋อ คุณมานอนตรงนี้เหรอครับทำไมตัวคุณใหญ่จังเลยครับ
ไม่ครับ
<laughs> ใครนอนนะครับ
ไม่รู้ควายมันนอนเล่น
<laughs> อ๋อโอเค อันนี้คือผักอะไรครับเนี่ย
ผักโป่ง
ผักโป่ง <laughs> ผักโป่งนี่คือภาษาอะไรครับ
ภาษาเขมร
เอ้ยภาษาสวยครับผักโป่งเหรอครับ
เขมรละมั้ง
อ๋อ ถูกไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับ
ถูกหรือเปล่าก็
เฮ้ยมันมีดอกอะไรครับนั่นตอนนั้นนะ
ไม่รู้ดอกบัวนะครับ
ผมถีบคุณไปเอาดอกบัวมาให้ผมได้ไหมครับ
ก็เคยลงอยู่นะครับ
<laughs> มันลึกไหมครับ
ก็จะ ลึกอยู่นะครับ
อ๋อโอเคครับ
ต้องของตัวเตี้ย
ครับ ผมถีบคุณลงน้ำนี่ได้ไหมครับเนี่ย
ฮะ
ผมถีบคุณลงน้ำได้ไหมครับ
คุณตัวอ้วนคุณถีบผมไปไกลเลย
โอ้อันนั้นมันมีดอกอะไรครับเนี่ย
ดอกเต็มเลย
โอ้โหเป็นสีแบบสีสวยมากเลยนะครับ
ครับเฮ้ยเจองู
ไหน ไหน
นั่น
ไหน
เมื่อกี้
ไหน
เห็นมันเลื้อยอยู่อ่ะ
ไหน
เมื่อกี้มันโผล่หัวมา
ไหนตรงไหนตรงไหน
นั่
ไหนอยู่ตรงไหน
นดูมือนั่น
ไหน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 
นี่
ไหนไหนไหน
ไป
โอเคคุณหลอกผมหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้หลอกครับ
สาบานนะครับ <laughs> เห็นว่าคุณจะพาไปดูอะไรนะครับ
ไก่ครับ
พาไปดูไก่นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ที่ ตัวเมียนะครับที่ ท้องนะครับ
อ๋อที่ท้อง ไก่ <laughs>
ตัวเมียกำลังฟักไข่อยู่ครับ
โอเค
แล้วตรงนู้นก็จะเป็น แม่นะครับ
อ๋อเป็นแม่
เป็น ตัวนี้เป็นชื่อคำพาครับ
อ๋อชื่อกำพร้า
แล้วตรงนี้ก็จะมี ไก่ลวดลายนะครับ
อ่า
ไก่ลวดลายสวยๆครับ
กอไก่ลวดลายสวยๆนะ
แล้วก็จะเต็มไปด้วยต้นยูคา
ต้นยูคานะฮะ
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับ
ครับผมโอ้โห